ครับสวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับนำ นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์พิเศษ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะพิมพ์รูปเหมือนของสมเด็จปู่โตนะครับ นะครับพระหัตถ์ทั้งสองข้างนะครับถือลักษณะถือดอกบัวตูมนะครับพร้อมกับด้าน ด้านล่างนะครับ มีบาทน้ำมนต์สามบาทพิมพ์นี้ถือว่านะครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับให้ความนิยมแล้วก็ตี บางท่านก็บอกว่าเป็น ลักษณะกินบ่เสี่ยงนะครับเพราะว่าลักษณะของบาทเนี่ยนะครับบาทพระหรือบาทน้ำมนต์เนี่ยนะครับ เป็นนะครับสิ่งที่ท่านใช้นะครับเป็นกิจวัตรในการบิณฑบาตนะครับ นั้นก็ถือว่านะครับท่านที่ได้ใช้นี่ก็จะได้ทั้งนะครับในส่วนของนะครับเขาบอกว่าเป็นเมตตามหามงคล นะครับสำหรับพิมพ์นี้ทีเดียวนะครับหลายๆท่านก็นะครับมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับตรงนี้ครับโดยละเอียดนะครับทั้งจากกล้องนะครับ สิบเอ็กซ์ นะครับแล้วก็นะครับจะขยายให้ดูนะครับถึงมวลสารด้านใน นะครับองค์พระองค์นี้เป็นพระที่สภาพที่ผ่านการใช้มาบ้างพอสมควร นะครับด้านหลังนี้จะปรากฏนะครับคราบ ลักนะครับ คราบน้ำมันต่างอิ้ว นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าตัวประสานเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวด้วยนะครับถ้ามีลักษณะเป็นปื้นๆหนาๆอย่างเงี้ยนะครับปนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของคราบพวกตัวประสานนะที่เป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่ด้วยนะครับ บางจุดด้านหน้าก็ยังเห็นนะครับแต่ด้านหน้านี่รู้สึกจะสะอาดหน่อย นะครับก็ยังมีบางจุดเท่านั้นเองที่ติดตามซอกนะครับตาม ตามซอกลึกๆนะครับจะมีให้เห็นบ้างลักษณะคราบสีน้ำตาลนะครับ ลักษณะของการตัดขอบข้างนะครับเป็นบล็อกไม้พิมพ์หินนะครับตัดขอบข้างนะครับด้านข้างก็จะมีนะครับคราบผงเกสรนะครับคราบ ตัวประสานนะครับน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเช่นกันทั้งสองด้านนะครับ การตัดขอบเนี่ยนะครับ ถือว่านะครับอยู่ขนาดปานกลางนะครับไม่ละเอียดมากนักนะครับ ก็นะครับเป็นพระสภาพผ่านการใช้นะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณานะครับผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ อ่านี่เลยครับเป็นลักษณะออกไปทางเนื้อที่มีส่วนผสมของผงพุทธคุณ นะครับแล้วก็คุมกระยาหารนะครับลักษณะเนื้อเนี่ยออกไปทางหนึกนุ่มนะครับ นะครับมีก็ชัดเจนครับมีหน้ามีตานะครับมีคิ้ว อ่านะครับเป็นรูปเหมือนนะครับเรนครับทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็น ลักษณะเหมือนดอกบัว นะครับ นะครับดอกบัวตูมนะครับแล้วก็ ใต้ฐานที่ผ้ารองนั่งก็จะมีนะครับบาทนะครับสามบาท วางเรียงกันอยู่นะครับบางท่านท่านก็บอกว่าในกินบ่เสี่ยง นะครับก็คือไปที่ไหนก็ทำมาหากินไม่อดไม่อยากนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสุภาพมงคลทีเดียวนะครับสำหรับพิมพ์นี้ นะครับอาจจะไม่ใช่พิมพ์ที่นิยมฮะจับเล่นหากันในราคา หลักหมื่นหลักแสน นะครับแต่ก็เป็นพระที่นะครับ ทรงนะครับพลานุภาพแล้วก็มีพุทธคุณนะครับ สำหรับท่านสายพุทธคุณนะครับอลองพิสูจน์ดูได้นะครับ พระของนะครับสมเด็จปู่เนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับพอมีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับลองดูได้เลยครับนะครับลองดูเลยนะครับ นะครับไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับหากท่านปฏิบัติได้ถึงเนี่ยนะครับท่านจะสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างนะครับที่อยู่ในองค์พระ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับและนะครับก็ขอให้เราใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับ อ่าก็ชมแล้วก็ได้สิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ นะครับสู่ตัวเรานะครับพร้อมกับการเรียนรู้นะ สำหรับพิมพ์นี้นะท่านใดแนะนำไปแล้วก็นะครับสวดคาถาชินบัญชร นะครับผมว่าจะสำเร็จผลได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ท่านได้แนะนำสั่งสอนไว้นะครับก็นะครับผมก็เห็นว่าเป็นไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับหากเรา ได้ทำการนะครับบำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับนะครับ สภาวะจิตของเรานะครับทำให้จิตเรามีสมาธิ นะครับด้านหลังนี้จะปรากฏเลยคราบรูพุนเห็นค่อนข้างค่อนข้างจะกระจายอยู่ทั้งองค์เลยครับ ลักษณะความเก่านะครับเอาลองพิจารณากันดูนะครับเก่ากันเองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับดูระดับอโนเลยว่าครับ ไอเนี้ยเราเห็นอะไรกันบ้างนะสำหรับ สิบเอ็กซ์ นี่นะครับอาจจะ เห็นได้ไม่ละเอียดได้ลึกซึ้งนักนะครับแล้วก็จะเห็นเป็นเฉพาะบางจุดเท่านั้นเองนะครับก็เห็นลักษณะคราบของตัวประสาน นะครับน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวอ่าสังเกตเห็นได้ครับสำหรับเรื่องความหนึบนุ่มนะครับ มวลสารบางชิ้นนะครับเดี๋ยวเราดูครับมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันแล้วกันครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับดูว่า สิ่งที่นะครับ สิบเอ็กซ์ ไม่เห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นอะไรกันบ้างนะครับ นะครับเราครับเดี๋ยวลองมาชมครับผ่านกล้องขยายนะครับออกไปทางเนื้อออกโซนขาวงาช้างนะครับ อ่าเดี๋ยวจะบอกว่านะครับงางาช้างแบบงาช้างใหม่ นะครับแต่ด้วยปรากฏว่ามีลักษณะของคราบนะครับตัวประสานนะครับที่เป็นลักษณะของน้ำน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยนะครับกระจายอยู่เห็นไหมครับเราจะมีลักษณะเป็นปื้นนะซึ่งจะแตกต่างกับกลุ่มที่เป็น น้ำมันทางอิ้วอย่างชัดเจนเลยนะครับนี่ครับก็จะมีพวกแร่ธรรมชาตินะครับสีเหลือง อ่าบริเวณนี้ครับมีเม็ดทองให้เห็นด้วยนะครับ อ่านะครับสว่างใสมีออร่าให้เราเห็นนะครับ นะครับตอนนี้นะครับอยู่ในหลุมเลยนะครับเป็นลักษณะบ่อน้ำตานะครับบริเวณนี้นะครับก็เนื้อก็มีลักษณะการหดยุบย่นนะครับตามสภาพนะครับแต่เน้นไปทางในเรื่องของ ความหนึบนุ่มนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงครับตรงนี้มีพระกำแพงซุ้มกอนะครับ แร่เหล็กไหลนะครับนี่ครับกลุ่มบล็อกแม่พิมพ์เผานะครับกลุ่มโซนสีดำ อ่านี่ครับนี่ก็กลุ่มดอกแร่เหล็กไหลนะครับ นี่ครับออกไปทางเนื้อจะนุ่มทีเดียวนะครับนะครับเนื้อนุ่มนะครับนี่ก็พระกำแพงซุ้มกอนะครับคราบน้ำมันตังอิ้ว มวลสารกลุ่มอื่นถือว่าเป็นมวลสารที่ค่อนข้างละเอียดนะครับค่อยๆพิจารณานะครับรู้เรียนเส้นซุ้มนะครับ มีลักษณะการหดม้วนพับเข้าด้านในนะครับเหมือนเส้นขนมจีน นะครับนี่ครับพวแร่รัตนชาติสีเหลืองนะครับด้านบนนะครับจะมีลักษณะปรากฏคราบหินดินเขียวให้เห็น นะครับตรงนี้มีลักษณะของพวกกลุ่มที่เป็นคล้ายๆบล็อกพระพิมพ์หรือก้านธูปนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ บล็อกแม่พิมพ์หินก็มีครับ อ่าครับมีพวก ผงดินสอเหลืองนะครับนะครับและแร่เหล็กไหลไฟดำนะครับอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของส่วนที่เป็นบล็อกแม่พิมพ์นะครับบล็อกแม่พิมพ์เผา นะครับขยับเข้ามาทางด้านนี้นิดนึงครับจะเห็นลักษณะของอ่าตรงนี้อะไรเอ่ย นะครับอะไรเอ่ยตรงนี้ คล้ายๆเส้นพระเกศานะครับเอาขยายให้ชมกันลึกๆเลยครับ นะแต่อันนี้ อันนี้ เป็นเส้นยาวนะก็ไม่แน่ใจไม่ใช่ไม่แน่จะใช่นะครับเส้นเกศาของหลวงปู่ ไม่รู้ว่าของอ่า ท่านที่กดพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่านะตาม บันทึกก็มีหลายนะครับมีมีการกดพิมพ์เนี่ยครับมีทั้งที่แบบทำ ทำกันขึ้นเองที่วัดนะครับแล้วก็แบบแบบลักษณะของช่างหลวงนะครับ โอเคครับวันนี้จะมีพวกอยู่ภายใต้ผลึกกันไฟเห็นไหมครับตอนนี้จะมีลักษณะ คล้ายๆเม็ด สีน้ำตาลเข้มๆนะเอานี้น่าจะเป็นพวกผง มหาพรหมรังสีนะครับแล้วก็นะครับอาจจะเป็น พวกกลุ่มแร่ธนชาติสีเขียวนะครับนะครับพวกก้านธูปก็มีครับบริเวณนี้ครับ กระจายตัวทั้งองค์เลยนี่ครับนี่ก็เป็นครับกำแพงซุ้มกอนะครับนี่สีเหลืองก็มีนะครับ อ่านี่กลุ่มกลุ่มที่เป็นดินนะครับที่มาจากดินเจ็ดโป่งจะสังเกตจะมีลักษณะการแพร่กระจายของสี ออกมาบริเวณด้านข้างเห็นไหมครับ นะครับเหมือน อ่า การกระจายของสีนะครับอันนี้พระกำแพงซุ้มกอนะครับวันนี้จะเห็นลักษณะคราบเป็นปื้นๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็น เราก็พิจารณาได้ง่ายนะครับอันนี้สำหรับเป็นกลุ่มที่เป็นตัวประสานที่เป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวซึ่งจะแตกต่างกันเลย นะครับถ้าเราดูจนชินแล้วเนี่ยนะครับดูจนเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีความแตกต่างกัน กับกลุ่มที่ใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับเป็นตัวประสานนะครับอ่าครับก็มาชมบริเวณพระพักตร์นะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ นะครับของทุกองค์เลยนะครับ อ่านะครับวันนี้ก็จะเป็นนะครับลักษณะผงพุทธคุณนะครับเห็นไหมขาวเหลืองมนๆเนี่ยนะครับเป็นผงพุทธคุณผงวิเศษทั้งห้า นะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับคราบเหล็กไหล นี่เป็นดอกแร่นะครับ ตรงนี้นะครับที่จะมีสังเกตมีกลุ่มที่เป็นนะครับสีเขียวอ่อนๆก็มีนะครับผสมกับสีเหลืองครับที่เป็นตัวประสาน ก็จะเป็นภูคาบน้ำว่านนะครับพุทธมหาว่านร้อยแปด นะแล้วก็จะชมกันหลายคลิปนะครับที่ติดตามก็น่าจะเข้าน่าจะพอพอพอทราบนะครับ อ่าก็มีหลายตรงนี้มีเหมือนลักษณะเหมือนคราบประหลอดอยู่ด้านในของพระด้วยนะครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลเงินยวงอ่าตรงนี้เหมือนมีเส้นตะเกียสาครับอยู่ด้านในลึกๆนะครับแต่ก็พอเห็นนะครับ อ่ามาที่พระอุระนะครับ อ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ก็โอเคครับนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับที่เราเห็นเป็นลักษณะคราบปื้นๆนะครับที่เกิดขึ้น เนี่ยถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับเราดูด้วยตาเปล่าหรือกล้อง สิบ เอ็กซ์ เราจะเห็นว่าเหมือนกับนะครับผลึกเนี้ยนะครับสีดำๆเนี่ยครับอยู่บน อยู่บนผิวพระ จริงๆแล้วเนี่ยครับอยู่ในเนื้อเลยนะครับอยู่ในเนื้อเลยแล้วก็มี ผลึกแคลไซต์นะครับฉาบไว้บางๆอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ นะครับล้างไงก็ไม่ออกอย่างนี้นะครับต้องขูดเอาผิวออกเลย ขูดเนื้อออกเลยหรือไม่ก็ดัดทรายขัดเลยครับ นะนะครับเนี่ยกลุ่มที่ผงวิเศษทั้งห้านะครับแล้วก็มีลักษณะของรอยนอนด้นเห็นชัดเจนนะครับนะครับกลุ่มผงพุทธคุณจะสีจะตัดกันเลยไหมครับ ลักษณะพื้น สีองค์องค์ในเนื้อพระเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะสีขาวนวลนะครับแบบงาช้างอันนี้จะเป็นลักษณะเหลืองหม่น แล้วก็เนื้อจะฟูๆนิดนึงด้านหลังนี่จะเห็นกระจายนะครับอ่า นะครับตั้งเป็นบางจุดอาจจะเป็นพวกเม็ดพระธาตุด้วยนะครับนะครับคล้ายๆกัน นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับก็จะเห็นชัดเจนด้านหลังนี่เห็นกระจายตัวชัดเจนครับนะครับนี่ก็เป็นพวก กลุ่มที่เป็นนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกผงมหาพรหมรังสีนะครับนี่ครับแร่ธรรมชาติสีเหลือง นะครับอ่านี่ครับแร่ธรรมชาตินะครับอันนี้ นะครับสีเหลืองนี่แร่ธรรมชาตินะครับเนี่ยนะอันนี้ผมน่าจะเป็นพวกกลุ่มเม็ดพระธาตุนะครับ นะครับเม็ดพระธาตุหรือว่าผง จากนะครับพระสมเด็จนะครับเก่านะครับที่นำมาบดผสมลงไปในองค์พระนะครับก็เป็นไปได้หลายนัยยะนะครับ จะเห็นว่ากระจายอยู่ทั้งองค์เลยด้านหลังอ่านะครับนี่กลุ่มนะครับ หินดินเขียวนะครับ ตรงนี้สวยมากนะครับสีสว่างใสทีเดียวนะครับนี่เม็ดสีน้ำตาล อันนี้น่าจะเกิดจากกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลนะครับแล้วก็จะมีพวกผงมหาพรหมรังสีกระจายอยู่ด้วยนะครับ อ่านะครับด้านหลังเราปานะครับจะสังเกตนะน่าจะเกิดจากการล้างทำให้เราได้ได้ได้เห็นนะครับลักษณะนี้ นะครับในพวกบล็อกพิมพ์พระบล็อกพิมพ์ผมครับบล็อกพิมพ์นี่ครับเส้นพระเกศา องค์นี้จะสังเกตว่าเห็นเส้นพระเกศาไม่กี่เส้นนะครับนะครับพระกำแพงซุ้มกอ อ่านะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะปกคลุมอยู่ใต้คราบลักนะครับแต่ก็ยังพอเห็นนะนะครับยังพอเห็นนะครับร่องรอยการปริแยก อ่านะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ นะครับเนี่ยนะครับคล้ายๆนะครับแยกยากเหมือนกันนะระหว่างอ่า อ่าเม็ดพระธาตุกับนะครับผงพุทธคุณนะครับก็แล้วแต่ครับลองดูพิจารณาดูอันนี้มีทั้ง เหล็กไหลไพดำนะครับเหล็กไหลเงินอยู่อันนี้จะมีลักษณะคราบประหลอดนะครับปกคลุมอยู่บริเวณพื้นผิว นะครับนี่อย่างเช่นตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากว่านะเอาตรงนี้อาจจะเขาล้างมาค่อนข้างเยอะ นะครับล้างมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ผ่านการใช้มาพอสมควร นะครับก็จะเห็นลักษณะนะครับผงนะครับของแร่เงินยวงหรือว่าเรียกว่าแร่ทรายเงิน นะครับผสมกับเป็นลักษณะคล้ายๆคราบประหลอดนะครับที่เกิดขึ้นตรงนี้เห็นชัดเจนครับเห็นไหมครับแวววาวทีเดียว นะครับก็โอเคครับเป็นพระที่นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น พิมพ์นี้ถือว่าเป็นสำหรับ เราเราท่านๆแล้วเนี่ยก็ถือว่านะครับเป็นพิมพ์ที่นะครับ มีความหมายดีนะครับผมให้ความหมายว่าเป็นลักษณะของสุภาพมงคลสุภาพมงคลคือ ล้วนแต่มีสิ่งที่เป็นมงคลที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่บูชาพิมพ์นี้อยู่ก็ นะครับขอให้นะครับ ได้พบได้เจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิตนะครับ ก็นะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ก็นะครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านนะครับนะครับก็สวัสดีครับ